สวัสดีค่ะทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างได้ดูกันหรือยังเอ่ยปรมาจารย์พยัคฆ์กระเรียนนะคะสำหรับเรื่องนี้เปิดมาก็สร้างความฮือฮาเช่นเดียวกันโอ้โหเมื่อคืนนี้หวานกว่าจะได้เริ่มดูนะคะ ประมาณสี่ทุ่มครึ่งเลยนะคะ <laughs> ด้วยความอยากออกกำลังกายค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ไปจองสนามเทนนิสนะคะ นอกเรื่องนิดหนึ่งจองได้เวลาสองทุ่มค่ะ ก็ตีไปสองชั่วโมงนะคะ กว่าจะกลับมาแต่ก็นั่นแหละเนาะบางทีเราอยากออกกำลังกายนะคะ จะกี่โมงก็ช่างมัน <laughs> เอาละค่ะพอกลับมานะคะ ก็มีแรงค่ะมาดูนะคะ ปรมาจารย์พยัคฆ์กระเรียนนะคะ โอ้โห เห็นแล้วมีความชื่นอกชื่นใจนะคะ เลยนอนไม่หลับกันไปใหญ่ดูรวดๆไปเลยนะคะ หกตอนค่ะ เพื่อนๆคงจะได้ดูกันแล้วหรือเปล่าเอ่ยไอชีอี้นะคะ เรื่องนี้มีความสนุกดีเนาะเป็นจีน costume โบราณแนว ซี จี นะคะ เป็นแฟนตาซีแหละ เอาง่ายๆค่ะ ก็เปิดเรื่องมานะคะ มีความเขาเรียกว่าอะไรดี มีความกระชับนะคะ ดูไปแล้วมีความฟินมากๆ <laughs> ดูไปแล้วชอบเออ น้องหวังนะคะ น้องหวังอี้เหวินโอ้โห เรื่องนี้บู๊สุดฤทธิ์เลยนะคะ เออดีอะเส้นลายการต่อสู้โอเคอยู่ ถึงแม้ว่าก็เป็นแนวไอดอลเนาะ มีการเก๊กท่าในท่าหนึ่งครั้งนานๆนิดหนึ่ง เพราะว่ากล้องมันจะต้องหมุนใช่ไหมคะ <laughs> เราเข้าใจน้องเขาไม่เป็นไรค่ะ แต่ท่าสวยงามทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ตอนที่ปรากฏว่าตัวเองเป็นผู้หญิงอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นฉากที่น่าดูมากๆ เช่นเดียวกัน อย่าลืมไปดูนะคะ เพื่อนๆเปลี่ยนบรรยากาศเรื่องนี้ดูแล้วเพลินๆดีค่ะ แล้วพอดูๆไปนะคะ เพื่อนๆมีความรู้สึกไหมว่ามันเหมือนเรากำลังดูสวนสัตว์อยู่เนาะ สัตว์ออกมากันตึมเลย <laughs> ตั้งแต่ช่วงตอนแรกนะคะ ก็มีเสือดำมีอะไรออกมากันเยอะแยะไปหมดแล้วนะคะ เออ เรื่องนี้น่าสนใจค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทีมงานที่เป็นผู้กำกับนะคะ อย่างคุณกัวหูอะไรเงี้ยก็ได้อยู่นะคะทำงานเรื่องไอ้นั้นมาแล้ว คือเขาผลิตเป็นผู้ที่ดูแลการผลิตในเรื่องหอดอกบัวลายมงคลนะคะ พวกเราก็จะได้เห็นเทคนิคนะคะ ไอ้บูแล้วก็แบบ ซี จี อะไรแบบนี้มีความคุ้นเคยตาดีนะคะ ค่อนข้างจะค่อนข้างจะได้กลิ่นอายนะคะ ของทั้งสองเรื่องคล้ายๆกันนะคะ ทีนี้ค่ะ การเดินเรื่องนะคะก็เร็วมากเช่นกันนะคะ เหมือนเหมือนกับว่าเนี่ยแหละ เหมือนจะตกเราอ่ะ เป็นตกเบ็ด พวกเราเป็นเหยื่อเนาะ ถ้าพวกเราชอบในช่วงตอนแรกแล้ว พวกเราก็จะดูไปตลอดอย่างแน่นๆ ไม่มีขาดสักตอนนะคะ แล้วเขาก็มักจะทำในช่วงแบบเออหกตอนถึงแปดตอนแรกเนี่ยดีๆนะคะ ซีรีส์ ซึ่งก็ได้ผลจริงๆสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็หวานก็ติดไปแล้วเช่นเดียวกัน <laughs> เอาล่ะ ทีนี้นะคะมันเดินเรื่องเร็วมาก เพราะว่านะคะ เปิดตัวมานะคะ หูจือนะคะ พระเอกเบอร์หนึ่งของเรื่องก็ออกมาคู่กับนะคะ ฉีเสี่ยวเฉียนนะคะ ก็คือบทของคุณจางหลิงเหอ แล้วก็มาพบกัน พบกันเสร็จนะคะ ก็มีเรื่องราวของปมเรื่องที่เป็นแบบไข่มุกลูกปัดสีแดงๆนั่นแหละค่ะ แล้วหูจือนั้นก็แบบแบบเรียกว่าบังเอิญไหมอ่ะ เออมันต้องกลืนอ่ะ เออโชคชะตาคือมันต้องกลืนไอ้ลูก ไข่มุกหรือว่าลูกปัดสีแดงนั่นแหละเข้าไปนะคะจากนั้นก็แบบโอ้โหมาแล้วค่ะสังหารปีศาจได้นะคะแล้วด้วยเหตุผลนี้ค่ะผู้อาวุโสนะคะก็เลยแบบประมาณว่าผู้อาวุโสกับทางด้านของฉี เสี่ยวเฉียนนะคะก็เลยต้องพาหูจือเนี่ยไปที่เมืองไอ้อะไรนะป๋าเป่านะคะเพื่อที่จะไปเชิญท่านนางฟ้านะคะเรียกว่าเทพธิดาอี้เหมยมาช่วยเอาไอ้นี่ออกหน่อยเอาไอ้ลูกปัดสีแดงนะคะไข่มุกสีแดงออกจากร่างของหูจือให้หน่อยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะหลังจากที่พวกเขานั้นน่ะได้ไปพบกับทางเทพธิดาอี้เหมยแล้วนะคะแล้วอี้เหมยนะคะได้เจอหูจือแล้วมีความรู้สึกว่าเอ๊ะตอนแรกเนี่ยตอนแรกที่เจอกันนะคะในครั้งแรกเนี่ยมีความรู้สึกเฉยเมยกับหูจือมากๆแต่พอมาเจอครั้งนี้นะคะความรู้สึกของอี้เหมยเปลี่ยนไปแล้วค่ะสีหน้าต่างๆก็เปลี่ยนไปอย่างมากนะคะนางนั้นไม่เพียงแต่ตกลงที่จะช่วยเขาในเรื่องของไอ้ที่เขากลืนไอ้ไข่มุกนะคะลูกปัดสีแดงลงไปในร่างแต่ว่านางนั้นก็ยังใช้ข้ออ้างอีกด้วยนะคะมีการพูดถึงว่าไอ้หูจือเนี่ยมีวิญญาณชั่วร้ายอยู่ในร่างกายของเจ้าเลยนะเพราะฉะนั้นจะต้องจำเป็นที่จะต้องปราบปรามนะคะกดพวกมันก่อนค่ะต้องต้องจัดการด้วยอาวุธเวทมนต์นะคะจากนั้นเนี่ยก็ก็ไอ้นี่เลยจัดให้มีสนามการต่อสู้ขึ้นมากว้างๆเลยนะคะอันนี้เป็นการใช้ทดสอบหูจือโดยเฉพาะเลยละค่ะภายใต้นะคะการแนะนำของอาจารย์ใหญ่นะคะแล้วก็ฉีเสี่ยวเฉียนนะคะก็ลุ้นลุ้นอยู่ด้านข้างเวทีค่ะในที่สุดนะคะด้วยความทุลักทุเลโน่นนี่นั่นของของพระเอกนะคะของหูจือก็ทำให้หูจือนั้นก็ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ได้มีอะไรนะมีการฝึกฝนด้วยเนาะเป็นวิชาที่ชื่อว่าจื่อเย่นะคะเดี๋ยวหวานจะไปตามเพื่อนๆไปดูศัพท์ไทยแล้วกันนะคะจะได้จะได้ใช้คำเหมือนกันในการที่เวลาที่หวานมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวอ่ะ episode ที่เจ็ดเป็นต้นไปเดี๋ยวจะตามไปดูศัพท์ไทยนะนอกจากนี้นะคะไม่เพียงแต่เขานั้นประสบความสำเร็จในการเป็นที่หนึ่งในสนามประลองที่แบบว่าต้องสู้ในครั้งนี้แล้วนะคะด้วยลีลาการต่อสู้ที่ที่ดูยังไงดีล่ะ <laughs> ดูแล้วก็มีความขำๆเพราะว่าตัวเองนั้นไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเก่งเออสำหรับหูจือแต่ว่าเขานั้นก็สามารถที่จะแบบได้ที่หนึ่งมานะคะแล้ว วิธีการต่อสู้อะไรของเขาเนี่ยก็ถือได้ว่ามันก็มีความมีความโหดมีความโหดเหี้ยมอยู่ในตัวของเขาเช่นเดียวกันนะคะทีนี้ค่ะสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะในเรื่องมันก็จะมีตอนที่เทพธิดาอี้เหมยเนี่ยปล่อยราชาปีศาจเหยเฟิงนะคะราชาปีศาจเหยเฟิงออกมาปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งจากพล็อตเรื่องต่อมาเราก็สามารถรู้ได้ว่าเออนั่นแหละก็อย่างที่หวานบอกไปว่าราชาปีศาจเหยเฟิงถูกปล่อยมาโดยเทพธิดานะคะนางฟ้าอี้เหมยเพื่อ เอ่อมามีเจตนาทดสอบนะคะ หูจือนั่นเองค่ะ ทีเนี้ยไหเฟิงตัวนี้นะคะ ราชาปีศาจตัวนี้กำลังเตรียมจะทำลายเมืองป่าเป่าแล้วนะคะ เมื่อสิบปีที่แล้ว แล้วก็สังหารนะคะ ภรรยาของเจ้าเฮาเทียน รวมทั้งสังหารท่านแม่นะคะ ของเจ้าเฮาเทียนกับเจ้าซินถงด้วยนะคะ โอ้โห ก่อไว้หลายคดีค่ะ แต่ก็อย่างที่ว่านะคะ เพราะว่าอย่างราชาปีศาจไหเฟิงนี่เขามีความแข็งแกร่งอยู่แล้วนะคะ ถือว่าตอนช่วงเปิดตัวมาก็เข้าใจได้ที่ขนาดว่าฉีเสี่ยวฉวนแล้วก็หูจือแบบแบบมาร่วมมือกันอะไรอย่างเงี้ยก็ยังดูแล้วจะไม่ใช่คู่ต่อสู้นะคะของเหยเฟิงเลยค่ะ แต่ว่านะคะอย่างไรก็ตามมีเรื่องที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดนะคะ เพราะว่าหูจือนั้นมีบัตรของพระเอกของเรื่องค่ะ ดังนั้นแล้วเขาก็สามารถจะเรียกได้ว่าระเบิดนะคะ ระเบิดแก่นเขาเรียกอะไรอะแก่นแก่นมันไม่ใช่แก่นเซียน เพราะว่าเขาเป็นเหมือนปีศาจด้วยนะคะ หูจือ เรียกว่าแก่นทองคำในร่างกายของเขาดีกว่าระเบิดตู้มออกมา แล้วดวงตาของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีทองนะคะ จากนั้นเขาสามารถจะขับไล่เนี่ยแหละค่ะ ราชาปีศาจเหยเฟิงไปได้สำเร็จนะคะโอ้โห จุดนี้นะคะ เวอร์สุดๆค่ะ เมื่อหนึ่งวินาทีที่แล้วเนี่ย เวลาที่เราดูฉากนี้นะคะ หนึ่งวินาทีที่แล้วหูจือนั้นยังไม่สามารถจะเอาชนะได้เลย เพราะผ่านไปนะคะ แค่หนึ่งวินาทีหลังจากที่ตัวเองระเบิดตู้มนะคะ แล้วตาเปลี่ยนเป็นสีทอง ก็สามารถเอาชนะราชาปีศาจเหยเฟิงได้เลยนะคะ โอ้โห จุดนี้ก็ชอบค่ะ ดูแล้วก็ชอบพระเอกเราได้เปรียบชอบอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ เอ่อ เหตุการณ์ที่มันเป็นแบบนี้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าสันนิษฐานอะสมมุติว่าเราดูกันตามท้องเรื่องนะคะ พวกเราก็สามารถจะจะเดากันได้ว่าท่านแม่ของหูจือเนี่ยน่าจะเป็นปีศาจเสือเก้าหางนะคะ เสือนะเพื่อนๆ ปีศาจเสือนะคะ เราก็ต้องมีเก้าหางด้วยค่ะ ในตอนแรกแล้วเราจะเห็นว่าฉีอูซวงนะคะ บรรพบุรุษของฉีเสี่ยวเฉียนนั้นน่ะ นางอะถูกยิงลงมานะคะ ตกปุ้งลงมาที่ใต้พิภพแห่งนี้ จากนั้นท่านแม่ของหูจือก็ผนึกค่ะผนึกหางเสือเข้ากับร่างนะคะ แล้วก็หูจือนั้นก็ถือได้ว่าเป็นลูกหลานของปีศาจเสือเก้าหางแน่นอนนะคะ แต่ทีนี้คำถามก็คือปมมันอยู่ที่ว่าแล้วแล้วพ่อเขาอะเออพ่อเขาอยู่ที่ไหนอะตอนนี้นะคะ <laughs> สายเลือดเขานั้นจะแข็งแกร่งขึ้นขนาดไหน คือสายเลือดของเขานั้นมันจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นปมอยู่ เพราะว่ามันเพิ่งจะเริ่มเรื่องเพื่อนๆ เดี๋ยวเราต้องดูต่อไปเรื่อยๆค่ะ ทีนี้มันก็สิ่งที่น่าประหลาดใจต่อมาอีกนะคะ ก็คือหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้แล้วนะคะ เทพธิดาอี้เหมยนั้นก็หยิบเอาไอ้ไข่มุกลูกปัดสีแดงๆออกจากร่างของหูจือค่ะ จากนั้นก็ยังใส่นะคะ อาวุธเวทมนต์ในการ <laughs> คือใส่อาวุธเวทมนต์ลงไปนะคะ เข้าไปปึ้งเลยในร่างของหูจือไป ทีนี้แม้แต่นะคะ ทางด้านของฉีเสี่ยวฉวนเนี่ย ยังรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากเลยนะคะว่าเออทำไมต้องทำอย่างนั้นอะไรอย่างนี้แล้วอาวุธเทพอันนั้นน่ะมันคือมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะคะแต่อย่างไรก็ตามมันจะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรมีความสามารถมากแน่ๆเลยอย่างน้อยก็อย่างน้อยก็น่าจะฆ่านะคะฆ่าอาจจะฆ่าได้ถึงแม้กระทั่งราชาหรือว่าจักรพรรดิของอสูรเลยก็เป็นไปได้นะคะคือความตั้งใจอ่ะของนางฟ้าหรือว่าเทพธิดาอี้เหมยเนี่ยคือนางนางตั้งใจมาไม่ดีนะเพื่อนๆคือตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เจ้าเล่ห์มากๆเลยนะคะแล้วเป็นคนที่ต้องการจะจะทำลายทำลายล้างโลกนี้เพื่อที่ตัวเองนั้นก็จะได้ปกครองนะคะคือจะได้เป็นใหญ่ในโลกนี้อะไรประมาณนี้ค่ะมันเป็นฟิลนี้นะคะ <laughs> เนี่ยในในเรื่องนี้นะคะจะถือได้ว่าเดินเรื่องเร็วแล้วก็เออในเนื้อเรื่องที่ได้ดูไปนะคะเราก็สามารถรู้ได้ว่าไอ้เจ้าปีศาจเหยเฟิงเนี่ยก็ถูก อี้เหมยนะคะจับตัวไว้หลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์เมื่อสิบปีที่แล้วกับตระกูลเจ้านะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนางฟ้าอี้เหมยเนี่ยก็ยังใช้พลังปีศาจของนางเนี่ยเอาบำรุงนะคะหล่อเลี้ยงไอ้วัชระนั่นแหละเขี้ยววัชระอยู่เรื่อยๆซึ่งก็หมายความว่าพลังปีศาจนั้นมีอิทธิพลอย่างมากนะคะต่อไอ้เขี้ยววัชระเนี่ยแหละมีประโยชน์มากๆเลยแล้วทีนี้นะคะนางนั้นจะให้แบบอยู่ๆแล้วจะมายกให้หูจือบุคคลที่ไม่เคยพบเห็นกันมาก่อนได้อย่างไรนะคะนอกฉะนั้นแล้วมันจะต้องมีแผนการแน่ๆเพราะว่าต้องรู้แหละว่าหูจือนั้นมีสายเลือดนะคะของจักรพรรดิปีศาจอะไรแบบนี้นะคะซึ่งความความคิดเจ้าเล่ห์นะคะพระเจ้าแผนการของอี้เหมยถ้าท่านที่เคยอ่านการ์ตูนนะคะก็จะต้องรู้แล้วใช่ไหมล่ะอี้เหมยนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โกงนะจ๊ะคือทุกสิ่งที่นางทำนั้นก็คือการฟื้นคืนชีพนะคะฉีอูจี้นั่นเองแต่ว่าแต่เวอร์ชั่นละครมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากไปจากฉบับการ์ตูนต้นฉบับนะคะเพราะว่าในเรื่องมันเปิดตัวมาก็คือคนที่เป็นอาจารย์ของนางอ่ะคือเย่หงหมิงนะเพื่อนๆทีนี้เราก็ต้องมาดูว่านะคะทางด้านของหูจือนั้นต้องการที่จะเอาไอ้เขี้ยวอะไรนะอาวุธเวทเนี่ยออกจากร่างกายของเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้องลงไปสู่นะคะยมโลกยมโลกแล้วก็จะได้ไปล่วงรู้แผนการของทางนางฟ้าอี้เหมยที่วางเอาไว้ก็ในช่วงนั้นแหละแต่อย่างไรก็ตามนะคะตอนที่ลงไปยมโลกนั้นคือในทุกๆทุกการผจญภัยของหูจือนะคะหูจือนั้นสามารถจะชาร์จพลังได้เข้มแข็งมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆก็เอาเป็นว่านะคะพลังปีศาจที่มีในร่างกายของเขานั้นเขาก็ใช้ในการแบบบำรุงแล้วก็ขัดเกลานะคะเขี้ยววัชระที่อยู่ใน ร่างกายของเขานะคะที่เป็นอาวุธเวทนั่นเองค่ะทีนี้ค่ะทางด้านของความรุนแรงนะคะเรียกว่าฤทธิ์ฤทธิ์ละกันฤทธิ์ของเขี้ยววัชระเนี่ยคือมันสามารถจะทำลายนะคะทะเลใต้พิภพได้ทั้งหมดให้สูญสิ้นเลยละค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะเป็นเป็นสิ่งที่ทางด้านของเทพธิดาอี้เหมยเซียนจื่อนะคะต้องการทำเป็นอย่างมากเลยนั่นก็คือทำลายไอ้ทะเลใต้พิภพให้หมดสิ้นไปนะคะก็ตอนนี้ก็ช่วงเริ่มต้นเรื่องเราก็จะเห็นแล้วว่านางใช้หูจือนะคะพระเอกของพวกเราเป็นเป็นเครื่องมือเป็นหมากนั่นเองค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะท่านใดดูแล้วบ้างชอบบ้างเอ่ยชอบไหมเอ่ยก็อย่าลืมนะคะคอมเมนต์มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ